กูใส่ไปตอนบ่ายพี่จะงูว่ามันเห็ดมันออก
อ๋อ เออติ
อืม
ไปเมื่อวานนี่พอดีเนาะ
จูมแหละวานนี่
เฮ็ดเพิ่งเพิ่งเฮ็ดเฮ็ดโปกตาบนี่หันหมู่เดียวหันจนเฒ่าเปื่อยถิ่มซื่อๆตั้งหลายดอก
โอ้ ไป พูดนะเฮ็ด
เบิ่งดอกนี่งามเลยเห็ด
โอ้
เห็ดนี่
นั่นแหละ
เห็ดโปกจิก
เมื่อวานนี่พอดีปรุปริตเลยเมื่อวานนี่พอดีคักเลยเมื่อวานนี่
เออ มื้อนี้เฒ่าแล้ว
ไม่ได้เผาเลย
มื้ออื่นแฮ่งสิเฒ่าจนเปื่อยคักแล้วมื้ออื่น
ฝนตกเมื่อคืนนี่เนาะ
อืม
บางที่ดินแดงจึงคือป่านนั้นยังบ่เบิ่งกันกะละมัง
อันนี้กำลังจะล้างเห็ด
ว่า เฮ็ดน่ะมุมน่ะหมองพุ่นน่ะตาออกหลายๆนี่ก็ไข่
โอ้มีเลยนะฮะ อ้าวมีอยู่เลยฮะ นี่เห็ดปวกตาบ
มันอยู่เล่ามึงทึบๆอะไรนะ
ปวกตาบ เห็ดปวกตาบดอกนี้ โอ้ อันนี้ก็เห็ดปวกตาบ อันนี้ก็ตาบ เป็นยังคือเอิ้นเห็ดปวกตาบฮะ
ใหญ่
มันง่ายเนาะ จิกหรือมันจิกมันเหลี่ยมน้อยติ
อืม
ปวกตาบปวกเก
มันมาจะหาปลาหรือหาเห็ดกิน
ผู้ใด
ปูไม่ใช่
ยันหาปลาอยู่
จัก
ลองคนกันนะ
ทั้งปลาทั้งเห็ดหั่นแหละเพิ่นนะเมียหาเห็ดผัวหาปลา เออ หั่นบ่ได้ มันพอได้ขืนมาบ่
ไปหาปลาก็ย้านมันหักไปหาเห็ดนำบักใส
หาปลาแล้วก็โง่ขึ้นไปเห็นบ่
กลางมองไว้แล้วก็ขึ้นไปนั่นเลย
นั่นน่ะเห็ดปวกตาบ
ไปหาเห็ด
กินพวกขี้นกกันเนี่ย
ปวกตาบ
อืม
เราโมโมนะเขาก็เลย
กลางมองแล้วมันก็ขึ้นไปหาเห็ด
ดอกนี้ก็ใหญ่มากเลย
จะแพ้หายจะแพ้
เห็ดปวกตาบ โอ้ เห็ดปวกตาบบ่บ่ละดอกสองดอกบ่หรือเป็นหมู่
มนละดอกสองดอกออกยายๆไปหน่อยหน่อย
อันนี้ฮะเอาคือได้หลายสัน
มันออกดู
ดูดิ
วันละทุ่ม
โอ้มันเห็นดูบ่
อืมเห็นดู
นี่นี่
เห็นบ่อยๆ เห็นบ่อยๆ
นี่นี่
เห็นบ่อยๆก็เลยได้เยอะ
อันนี้
เห็ดปวกตาบ
นี่ดิ
โอ้
เห็ดปวกตาบ
อันนี้
ปากกามัน
ตาบใหญ่ ตาบใหญ่
แบบใหญ่
ตาบไปได้จักดอกบ่ตาบ
ใหญ่ใหญ่ อันที่อันได้มาอันเห็นอย่างสัน
นี่นี่นี่ตาบอะ
จิกนี่นี่พวกกราบมันนี่
เออนี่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 
ตาบตาบ
โอ้
อืม
เดี๋ยวพูดน้อยหนึ่ง
โพนหน่อยหนึ่งอ้อมโพนเลย
ว้า
พูดอะ
เน่า
ว่า
มันเน่าต้องหลายดอก
ว่ามันเน่าจนกองอีเละ
เน่า
มันมันหนาวเมื่อวานนี่เขาไปห้วย
บักตุก
เป็นหยังคือบ่
เบิ่งนี่
บักบักตุกว่าหาดอก
ไปเมื่อวานฮะ
คำ
ห้าวจานห้าวจานหั่น
คำไปเมื่อจักสองสามมื้อหลังหันห้วยกะปีห้วยเต็ม
จุ๋ม
เออ
กกตาน้อยโพดนี่
เออ
ว่า
อืม
แต่มันเน่าหั่น
เออ
เน่าหลาย
เมื่อ
คนคือบ่
ขนาด
วานนี่
ไปจ้ะ
คนบ่ไป
โอนบ่ไป
เมื่อนี้
คนบ่จัก
คนหลายได้เมื่อนี้
มันนับเบิ่งแปดดอกพูดน้อยๆอะนะ
โอ
ถีบหมดเลย
จะ
้
บ่ได้เอามาเลย
ว่าใดนี่
ออกประเทศเลย
เห็นแต่ตู้พอตู้อีฮิปฮี
ไปฮะ
รถว่ารถเมียอีฮิปฮีอันนี้ว่ะ
เออ
อืม
บ่
ก็ดีนะ
ว่าแม่นแล้ว
เอามามาไปถิ่มไว้พุ่น
ยายแสงว่า พอได้ยินเสียงหันตู้วีรพันธ์ว่าซั่นบ่แม่น
ว่าแมน
เออ
ดอกว่าแม่อีฮิปฮีอันนี้ว่ารถเดี๋ยวเบิ่งรถนี่ว่า
เออ เอาน้ำหวานไปเฮ็ดอยู่พุ่น
อยู่ดอนเฮาเอาหันอยู่ดอนโคกพอกหั่นล่ะวะ
ตู้วิรพันธ์ติ
อืม
อืม
ว่าได้อยู่บ่เข้าไปหั่น
บ่ได้หน่อยๆนึง
บ่มีได้อยู่หั่น
อืม
ดอนโคกพอก
ยังว่าอ้อมประเทศยังว่าหัน
ดอนพอกดอนแท้
เรียกสิได้ซ้ำนี่หัน
เออ
ไปพ่ออัน
ซุมป้าเพิ่นเอาหันหมู่เดียวสาม
เว้ยได้ส่ำนี้ละ
พ่ออาสวน
คนหันเดี๋ยวคนละครึ่งกระเจาะครึ่ง
ก็
หมู่
ปลา
กระตากระตามา
เดียวสามคนหันได้หลายกว่าสู้ข่อยหมู่เดียว
อือ
เขาเอาอยู่ไสอันน่ะ
เรามาเค
น่าจะอันโน่นกอไผ่
เรามาเค็ง
อืมเอาไม่ยังไงเคียงนั้นละอยู่หันเลย
เจ๊
บ่แมน
โอ้
เขาเจ้าออกเขาเจ้าสิเมื่อแล้ว เขาเจ้าหันสิเมื่อแล้วเด้
ญาติเอาอยู่พ้นก่อไผ่ทางเข้ามา
เพราะว่าเพิ่นจอดทางพี่แล้วกับพี่ย้อนคืนเมื่อแล้ว
ด้วยบ่หินแห่หัน
โอ้อยู่พุ่น
เขาเจ้าไปก้านเอา
เออ
อยู่พุ่น
เขาเจ้าไปก้านเอา
การ
อืม
การการ
อยู่พุ่นอยู่
อืม
แล้วว่าหันอยู่
เราตีนเราบักทรงเลียงพุ่นน่ะ
เออ
แล้วว่าอยู่ใกล้ๆทางนึงเด้
พูดเลย
อ่าตีนเราบักทรงเลียง
เออแม่นได้แล้ว
เออ แล้วว่าอยู่ใกล้ทางหมู่เดียวเลยเอาสามคน
แม่นแล้วมาไกลทาง
อ่า
ก็โตหนทางแล้วไปนะโพ้นก่อไผ่
มีแต่ดอกนี่มีแต่ดอก
อยู่อยู่
อะนะ
รุ่นนี่เด้เนี่ย
อยู่ติดหนทางเลยพ้นไทยหั่น
เนี่ยมีแต่ดอก
อืม
โอ้ยแม่นแล้ว
รุ่นนี่
โอ้
ยายแสงไปเบิ่งหันเห็น
รุ่นนี่
สามคนโห
อืม
เรือเขาหันสี่ห้าดอก
เออ นี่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 
ว้า
มีแต่รุ่นนี่เราเอาใหายสี่หาดอก
อือหือ
แต่ของเราหัน
เรือ เรือเขาเอาหัน
เต็มกระตาทุกคนเกือบเต็มกระตาคนเลยสามคนหมูใหญ่ขนาดเลย
เอาหมูแวะไปการเอาเองมันก็ได้
เข้าไปการเอาเฮ้ย
เออเอาหมอแบกหมอแบกทุกคน
เห็น ตอนไหนนะเพิ่นเอาตอนไหนนะ
ไม่เศร้านะ
ไปเมื่อเช้านี่แหละ
มื้อเช้านี้
อยู่ปั่นอยู่เพิ่มมาเก่ง
โอ้โห
ซุปข่อยเข้าไปทนพ่วงออกมาแล้ว
ก็ที่ออกมาแล้ว
โอ
รถตัว้
เออ
รถตัวมาแล้ว
ฮะ
โอ้
หมูเดียวอันนี้หันมันหันเน่า
อืม
ตะ
ตั้งหลายอันนี้หันซุปนี้ได้ได้จากดอกบุ
อืม พอ
เบิ่ง
พอเห็น
เจียว
มันเน่ากันเลย
พูดน้อยหนึ่งแปดดอกพอได้จักดอก ถีบมาเลย
อ้าวมันเฒ่าหะ
ตอนแรกตอนแรกมันบ่เฒ่าปาน
เอา
เออ
ใดเด้
เฮ็ดพวกตามอยู่ในโพนเด้อ
อาบาผู้จ้างนี่
อืมโพนเลย
ในโพนโพนบ่ใหญ่โพนบ่ใหญ่
คนน้อยๆคนบ่ใหญ่ดอก
คนหน่อยๆนึง
ดอก อืม
นี่เบิ่งนี่เฒ่า
เพิ่นบอกโพนบ่ใหญ่
ทิมตั้งหลายหนึง
ว่า
ดอก
ผู้ใดผู้มีแต่เฮ็ดเฒ่า
พอดีเอ็ดเชื้อนะเอ็ดไว้
ได้เบิ่งขา
เด้ผู้
เอ็ดเชื้อ
มันเอาไปทิมไปทิมใส่เงาม่วงอะ
เออไว้เฮ็ดเสื้อเลย
เออ
อืม นี่เด้
อืม
ตอนแรกบ่ได้เฒ่าวันนี้ได้เห็นที่แรกมันยางเลาะหลายไปแต่ตีห้าจนสิบโมงครึ่งมาหั่น
เห็นอยู่ไป
อืม
ได้แสงไปกับเพิ่นได้สำนี้ละได้
จักสิได้ซ้ำนี่
เออ
เที่ยวหนึงนี่ละ
ย่างเลาะหลายหะติ
โอ้เสียดายเปล่าปลาเด้วะ
โอ้ยเทื่อละดอกสองดอก
พอไปแล้วมันปลาเศร้าบอนแล้ว
คนหลายให้ได้อีตานั่นหันกะ
เด้
ปลาอยู่ไสซะบ่
ไปสวยบ่
เออไปสวยบ่บอนเด้
โอ
เจ๊
้
เอาต้อง
ต้องไปแต่ดึก
ไปเบิ่งลาวเด้อ
ไปแต่ดึกบ่
แนวนี้
แม่นบ่
เปิดไปต่อแรงหัน
สะพอจังไปแต่เช้าเนาะ
ผู้ชายต่อแรงไป
สิไปเบิ่งอยู่แต่แรกนี่
ฮะ
น่ะ
นาเฟือง
น่ะนาเฮือง
ไปโลด
ไปคือกันเลยดิสิไปคือกัน
สิไปเบิ่งนาเฮืองว่าซั่น
กำลังปรุดปริบอยู่
ไปเบิ่งนาเฮืองติ
นั่น
อืม
ผู้ใดเล่าบอกทรงเรืองผู้ใดบ่อนเขายายเพ็ญยายนั่นเอาผู้ใดเงาไผ่พุ่นมัน
โอ้ สิไปเบิ่งนาเฮืองว่าซั่น
ส่วนลงอยู่มื้อเช้าบ่เอา
เหลือตาเขาเอา
อืออือ
รถเห็นสี่ห้าดอกกำลังเป็นลูกปืน
อันนี้อันนี้เป็นโพนก่อไผ่
ปลาพอดี
อ่า
บ้านนี้บ้านนี้ย้ายลงไปหันอีก
ลูกปืน
อยู่ในเงาไม้อันเงาอัน
จะเห็นตอนตอนเป็นลูกปืน
มันเป็นเงา
เออเป็นเงาไม้จัก
เลยเนาะ
เห็นแล้วนะเพิ่นเนี่ยหาบ่เป็น
กกไม้พี่จักกกขาวๆดอก
กกบาก
อ่าไปเอาแต่หันเลยนะ
บ่เห็น
บ่
เงาทางนั้นเลย
เป็นกอบากขาว
ดำซุบรูปอยู่
เออใต้โพนก่อไผ่ไปทางนี้
นี่เนี่ยเปรม
อ่าเป็นกอบาก
เออ
ซ้ำนี่เลย
ไม่แต่เฮ็ด
นี่ โพพ่นดินมาแค่นี้
ขาวอันนี้เลย
เออ
เฮ็ด
ลูกปืนหันคือ
ป
เออ
เฮ็ด
ซ้ำนี่นี่
วกขาวอันนี้เลย
ทางนั้นหันงามและดอกงาม
เออเออ
เออ ปวกขาวนี่งามเฮ็ดหัน
นี่เด้ซาบรุนนี่บ่งามๆแบบนี้บ่
อืม
อืม
อ่าทางนั้นดอกงามทางนั้นว่าเมื่อวานนี่เห็นเขาว่าเฮ็ดผีเบื่อผู้ใด ว่ามันดอกไงเห็นว่าจูมดำให้คือมันใหญ่
เออ
แม่นบ่
เออ
มันจูมดำมันรถเพวะเนื้อดอก
แม่นเฮ็ดอีหลีนี่แหละ
อืม
ดับจูมดำแบบนั้นน่ะรุ่นมัน
ดำๆแบบนี้บ่
เออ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 
เออมันผัดบานบานเนี่ย
ป้าน่าสิ
บาน
มี
ไปเนาะ
แบบนี้บ่
มีมีเหรอมีมีอยู่เฮ็ดลาย
เลียวไปแล้วเพื่อวืออยู่โอ้เฮ็ดผีเบื่อนี่ว่ะ
โอ้
เออมีอยู่อันเฮ็ดปวกลายอยู่นี่
ป้า
เออเออรุ่น
หั่น
เฮ็ด
บักไข่ใหญ่หั่นเออ
ลายดำๆมันต้องเฮาจิ้มเอาน้ำโพนเตาถ่านอันน่ะหั่น
ปล่อยว่าเฮ็ดผีเบื่อ
เออบ่แม่นได้เขาก็โตมัน
ป้า
ให้เบิ่งรถ
หั่นแหละ
นี่บ่เป็นลายๆแบบนี้บ่
มันหลายอย่างไดเออ
เออดอก
ลายๆ
เออดำๆ
ไร่แบบนี้แหละดอก
แบบนี้
นี่แหละ
มันใหญ่หลายแล้วว่าเฮ็ดผีเบื่อบ่
ไข่ใหญ่หั่น
เออมันมันบ่มันดำหั่นน่ะเปม
ปล่อยเลยเอาผ้า
มันดำมันลายแบบเนี้ย
มันดำมันละลาย
เลยเอา เลยเอาผ้าไปส่วนเบิ่งตีนมัน
เออ
ตีนมันเลยโป่งโอ้ยเฮ็ดปวกอันนี้
เออ อือ เออ
เมื่อวานได้เฮ็ดหมู่หนึ่งวานนี่
เอาเนี่ยแหละเอาเสียวเสื้อมันใส่ถุงเอาไป
เออ
เออทีมไว้ในเงาม่วงบ่ซุ่มๆมันนะ
ไม่อยาก ไม่อยาก
ก็จะจากอะไรนี่
โอ้เพิ่นไปใกล้กรุงแก้วเห็นอยู่
นี่ นี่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 
คมลงหยังอะ
บ่ได้ติป่าหั่น
เอ้ยบ่มีหยัง
ว่า
บ่มีหยัง
อ๋อ มันยำยำสวยมันน่ะบ่
ไปสวนมันบ่บอน
ช่วยมาน้ำฮ้อนแล้วบ่
บ่บอด
มันวิดบอน
ติ
ใครเยอะใคร
อืม
เออ
เยอะ
เอาปลาบอนลัดเช้า
ใครเยอะ
ติ เฉพาะจังอันใดมาแต่เช้าเนาะ
เออ
อืม
เออ
ก็ฝนตกเนาะช่องเป็นรัดนี่แต่มันสิไหลขึ้นได้ฝนตกค่ะ
อืม
เออ
ป่าค่ะเพิ่นว่าหัดป่าฝนตกไหลขึ้นหลุดๆ
อันแม่ดุงแล้วไป อันน้ำเขาอันอีบักนาทามบักอันนั่นหั่น
มันเคิมเอาไว้ไว้ไว้
คู่มือคู่มือแล้วขี่ล้อไปหั่นแล้วไปตึกป่าให้มันได้ได้ป้ากระปูเอ้ยมันไตหีไปแล้วบ่
เนี่ย หวย เราถิ่มปักหลายนะวะยัดยิ้มแม่วะ
อยู่ไส อยู่ไส
เอาเก็บมาให้ลูกเด้อลูก
อันนั้นนั่นนั่น
พ่อเพิ่นหั่นแหละ
สิต้มอัดใส่ตู้เย็นไว้วะ
ติ เราเห็นอยู่เรา
พอบ่
อืม
เห็นอยู่ไส
เอาเราไปใส่รอบเต็มรอบแล้วหนึ่งซึ่งกระปูทั้ง
ใส่ล้ออยู่ในล้อแล้ว
โอ้
หัวหอย
โย
เออ
โย
เพราะว่านี่ค่ะตอน
โย
เอา
นี้
โยยังไง
มาป่นกับปูติ
อืม
ลูกใคร
อยู่ไทยลาวลาวทำเต้า
พ่อมึงคนลาวบ่นะ
พ่อเป็นคนไทย
บ่
พอคนไทยไทยนนทอย
ไทยดอนถ้อย ไทยดอนถ้อย
นนทอย
แม่
ไทยสู่ไทยดอนถ้อยเหรอ
แม่กับคนไทยว่าซั่น
ไปทำเตา
ให้ทำเจ้า
อันลาวทำเต้า
บัตรประชาชนคุณเป็นอะไร
บ้านใดมีเต้าใหญ่ผ้าขาว
คุณสัญชาติอะไร
สัญชาติไทย
นั่นลาวทำเต้า
เออคุณก็ไทยสิ
ไทยลาว ไทยลาวอ่ะนะ
เออลืม
ไทยดอนทอยติ
เดี๋ยวมาเล่นน้ำแป๊บนึง
อันนั้นไทยลาวติ
อืมไทยลาวต้องมีสองภาษา
เอาน้ำปัดไปให้แม่ก็ลืมในบ่อรถ
อันนี้ไทยดอนทอย
ไทยพอยังลาวอีก
เดี๋ยวมันมา
ไทยลาวทำเต้า
ไปไหนไปน้ำบะไปน้ำบะไปน้ำบะเอาขี่ตะการรถเลย
อันนี้ไทยดอนทอยอันนี้
นะอุ้มมาก่อน เดี๋ยวจะมาเล่นน้ำมันนี่
จริงจริง
ไปเลยเด้ไปเลยเด้
ไปล่างเฮ็ดไปล่างเฮ็ดนะ
โอ้ยไปลงกระมังเลยเนี่ย
ล่างเฮ็ด
ไปลงกระมังเลย ไปลงกระมังเลย ไปลงกระมังเลย
เอาไปมันไปเลาะบ้านเลาะเมืองมันบ่ให้ได้คนน้อยอันนี้ฮะ
ไปลงกระมังเลย
อืม
เว้ยปกติเขาจะอุ้มได้ฮอตสามสิบวิบ่แต่เก่ามันวีเลย
อืม ไปก็เซ ย
อันนี้เอ้ยสวยบ่
เบิ้งอันของแกเปรมน้องใหม่เนาะนี่เบิ้ง
อืม
ใช่อ่าโป้งให้กินตลอด
บ่ใหญ่เฮาก่อนหาก่อนให้ใหญ่กว่านี้ต่อมันฮะ
โป้งให้กินตลอดเลยเนาะอยู่ไกลๆนี่นะ
อือ
ไปซื้อเรียกข้าวปลูกในไผ่อันนี้ฮะ
ได้จังได๋
ให้กินตลอดเด้ไผ่กิมซุงอันนี้
ฉันเพิ่น
สุโม่แห้งบ่ไห้สุโม่ฮะแห้งหูกูอีนี่อีกสุโม่
ไผ่กิมซุง
อืมยืนแล้ว ยืนแล้ว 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 ยืนแล้ว
เฮ้อเฮ้อ
ยืนแล้ว
เฮ็ดให้ลูกเจ็บได้
เอาย่าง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 
ตีนใหญ่มันพ่อย่างละล่ะ
อืม
ไอ้สมมติตีนน้อยๆไอ้สมมติยังย่างเหรอซ้ำนี่ เว้ยคันแขวอีลาวนางไทยบอกว่าลาวไทยลาวคำเตานี่ลงเรียนนางลงลงเรียนทางไหน
หลายเติบเลยน่ะหลายเติบเลย
จริงจริงจริง
หลายเติบหน่อไม้ก็ได้ เห็ดก็ได้
โอ้ย
โอ้โห
คนหาให้กระลายได้เช้านี่
หาเห็ดหา
นี่มีเสียงที่เราห้อง
ได้หลาย ได้หลายไหมบางคนก็ดี
เป็นสองหมู่สามหมู่
สิได้คู่คนอยู่ดอก
แต่ละคนหา
อืม
แล้วสำเนียงเนาะ
ต้องสิได้คู่คน
เพราะว่าเห็ดหลายเด้ได้ได้ทุกคนบ่โอ้
อืม
มีพวกหนูเลยเหรอบ่ได้
บ่ได้บ่อันนี้ผู้น่ะว่าบ่ได้หักเต็มเกือบเต็มกระตา
เรียกพี่เก้าเขาเจ้า
คันแม่นว่ามันอันบ่เฒ่าแฮ่งคักเนาะพอดีลูกกระสุนหั่นน่ะ
เรียกพี่พี่เก้าเขาเจ้าเคลียร์ได้มงละดอกสองดอก
อันนี้หาบ่พุ่นน่ะขี้เก่าเขาเจ้าเด้อนี่ว่าซั่นโอ้
มีหมองเจ้าเคลียร์ไม่ใหม่เลยเคลียร์เช้านี่เลี่ยมเลี่ยมไปเห็นเฉยดอกหนึ่งสองดอกเขาเจ้าหาไปก่อน
เขาฟ้าว
ขนาดว่าบ่ว่าบ่จักเล่าแล้วนี่ไปทั่วนี่ติเขาผู้รู้จักเล่าเพิ่นผู้ใดผู้ใดไปเอาหน้าเพื่องเนาะพุ่นน่ะ ผู้ใส่หั่นนะ
อืม เออ
ไปเอาหน้าเพื่องแล้วเพิ่นรู้จักบ่อน
เอานาเฟืองเพื่อน
เอาเฮ็ดปวกออกแล้วที่โดนทอยได้นี่ให้มันทอยได้กินเฮ็ดแล้วบัดนี้นี่ดอกฟ้าเฮ็ดอันนี้เฮ็ดเฮ็ดปกตาบ
เดี๋ยวดึงหนวดแห่งดึง
อืม
เฮ็ดหน้ามุมก็ออกแล้วเนาะค่ะดิ
จับดึง
อืม
หน้ามุมหน้ามองออกแล้ว
มันจะดึงไง
เคยดึงหนวดเขา
แต่เก่ากับบ้าไตพี่แลโลบ้าพี่เห็น
เคยดึงหนวดอีเขา
ดึงเคย
มุมน้ำหมอก็ได้กินนะยวนแม่พึ่งนี่
เออเนาะข้าวมันไฟมาใหม่เนาะ
เออคำไพ่หมู่ใหม่
โอ้เฮ็ด โอ้เฮ็ดสัตว์หอยคือหน่วยใหญ่แท้
ยอด เสียงแม่พึ่งนี่
เออหน่วยใหญ่ขนาดทั้งหอยทั้งปู ทั้งปูทั้งหอย ยามนี้ฝนตกหันปูหอยปลา
แม่ยังก็ออกเบิด
เฮ็ดออก โอ้ได้การยามนี้
ที่มากล้วยมาเพิ่มคอเสือ
ออกทุกอย่าง
ออกทุกอย่าง
ใส่ยารุดเลยแล้ว
ส่วนคลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ จะไปหาเห็ดแล้วค่ะ ไปต่อค่ะ ต่อคลิปหาเห็ดค่ะ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนค่ะ โชคดีทุกคนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีจ้า